เพื่อนกำลังชักชวนเราไปทำอะไรที่อาจเกิดความเสี่ยงล่ะ เราควรจะทำยังไง และการตัดสินใจแบบแดจะนำไปใช้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ
ต้นกล้า เย็นนี้ไปเล่นเกมบ้านเราป่าว อยู่ได้ยาวๆเลยนะ อยากจะกลับกี่โมงก็ได้
อ้าว แล้วพ่อนายจะไม่ว่าเอาหรอ
อ๋อ พ่อเราไปต่างจังหวัดน่ะ น่าจะอยู่อีกหลายวันเลย ไปเหอะ รับรองสนุกแน่
จริงหรอ แต่เอ๊ะ แม่เคยบอกว่าถ้าเพื่อนชวนไปบ้าน แต่พ่อแม่เพื่อนไม่ได้อยู่บ้านด้วย ห้ามไปเด็ดขาดเลยนี่ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
เอาละครับ ดูเหมือนว่าต้นกล้าจะเจอกับสถานการณ์ที่ตัดสินใจลำบากซะแล้ว ทางเลือกในการตัดสินใจมีหลายทางเลยนะครับ ได้เวลาของการตัดสินใจแบบแดแล้วครับ เอาละครับ มาดูตัวอย่างการตัดสินใจแบบแดกัน สิ่งที่ต้นกล้าต้องทำในตอนนี้ คือการวิเคราะห์ทางเลือกให้ถี่ถ้วน และตัดสินใจให้ได้อย่างเด็ดขาด โดยเริ่มจาก D Define ระบุปัญหาและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไร
สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ เมฆกำลังชวนเราไปเที่ยวที่บ้าน แถมพ่อของเมฆก็ไม่อยู่บ้านซะด้วย แต่ว่าแม่ของเราไม่อยากให้ไปเที่ยวบ้านเพื่อน ถ้าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะสิ แล้วจะทำยังไงดี
เอาละครับ ปัญหาของต้นกล้าตอนนี้ก็คือ แม่กำลังชวนต้นกล้าไปเที่ยวที่บ้าน ในขณะที่ผู้ปกครองไม่อยู่บ้าน เมื่อระบุปัญหาได้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือ A Assess ประเมินทางเลือกว่าในสถานการณ์แบบนี้เราเลือกอะไรได้บ้าง
ครูตำรวจแดเคยสอนว่าเรามีทางเลือกหลายทางเลย แล้วเราจะเลือกทางไหนดีนะ
ต่อไปก็ถึงขั้นตอนของ R Respond การตัดสินใจเลือก
อืม ถ้าเราไปล่ะ
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือ E Evaluate ประเมินผลว่าหากตัดสินใจแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดแม่รู้เข้าคงโดนแม่ด่าแน่ๆเลย แล้วที่บ้านเมฆน่ะ จะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ถ้าไม่ได้ไปเล่นเกมอย่างเดียวอย่างที่เมฆบอกล่ะ ถ้าอยู่ดีๆ โดนชวนให้ใช้สิ่งเสพติด เราจะทำยังไง แล้วถ้าเลือกที่จะไม่ไปล่ะ ถ้าไม่ไป พอแม่กลับมาถึงบ้าน แล้วเจอเรารออยู่ที่บ้าน ก็คงจะได้กินขนมอร่อยๆที่แม่ซื้อมาฝาก แล้วยิ่งถ้าแม่รู้ว่าเราเชื่อแม่ ไม่ได้ไปตามที่เมฆชวน แม่ก็คงจะดีใจมากแน่ๆเลย
เป็นไงบ้างครับนักเรียน กับตัวอย่างการใช้การตัดสินใจแบบแด
ตามไม่เอาตามตาม
ถ้านักเรียนต้องเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะพาให้เราไปเจอกับสิ่งเสพติดหรือความรุนแรงเมื่อไหร่แล้วก็ อย่าลืมหยิบเอาการตัดสินใจแบบแดมาลองใช้กันดูนะครับ
ขอบคุณครับ กินอะไร ฟังต่อนะครับ ฟังต่อ ต่อเลย เมื่อกี้ได้เลยมัน dark abuse resistance education define asset response varies นะครับ
นักเรียนครับเพื่อนเป็นคนที่สำคัญของเราใช่ไหมครับ
ได้มาสี่ตัวแปดตัวแล้ว
แล้วถ้าวันหนึ่งเพื่อนกำลังชักชวนเราไปทำอะไรที่อาจเกิดความเสี่ยงล่ะ เราควรจะทำยังไง และการตัดสินใจแบบแดจะนำไปใช้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ
ต้นกล้า เย็นนี้ไปเล่นเกมบ้านเราเปล่า อยู่ได้ยาวๆเลยนะ อยากจะกลับกี่โมงก็ได้
อ้าว แล้วพ่อนายจะไม่ว่าเอาหรอ
อ๋อ พ่อเราไปต่างจังหวัดน่ะ น่าจะอยู่อีกหลายวันเลย ไปเถอะ รับรองสนุกแน่
จริงหรอ แต่เอ๊ะ แม่เคยบอกว่าถ้าเพื่อนชวนไปบ้าน แต่พ่อแม่เพื่อนไม่ได้อยู่บ้านด้วย ห้ามไปเด็ดขาดเลยนี่ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
เอาละครับ ดูเหมือนว่าต้นกล้าจะเจอกับสถานการณ์ที่ตัดสินใจลำบากซะแล้ว
มีทางเลือกได้ไหม ไปกับไม่ไปกินกับไม่กินดื่มกับไม่ดื่มนะครับ ให้เลือกให้ได้ เดินหนีได้ไหม ให้เหตุผลบอกว่าเราไม่ชอบกลิ่นมัน บุหรี่เหม็น ไปออกกำลังกายดีกว่านะครับ เดินหนีได้นี่การป้องกันตัวเอง มาดูบุหรี่นะครับ บุหรี่นะครับ หนูดูคุณพ่อสูบบุหรี่นะครับ
โห ดูพี่ที่สูบบุหรี่ตรงนั้นสิ เท่เป็นบ้าเลย
หรอ แต่พี่คนที่อยู่ใกล้ๆเขาดูจะไม่โอเคเท่าไหร่เลยนะ
เอ้า ทำไมพี่คนนั้นถึงต้องทำท่ารังเกียจขนาดนั้นด้วยล่ะ กลิ่นบุหรี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ส่งกลิ่นเป็นมลพิษต่อคนรอบข้างนะ แต่บุหรี่น่ะยัง นี่แหละที่ฉันกำลังจะบอก ฉันจำได้ว่าครูตำรวจแดเคยสอนว่าบุหรี่เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยล่ะ เพราะข้างในบุหรี่คือนิโคติน เป็นสารเสพติดร้ายแรงเลยนะ แล้วพอเราสูบเข้าไป นิโคตินก็จะเข้าไปทำลายอวัยวะในร่างกายของเรา ซึ่งจะส่งผลกระทบเยอะเลยล่ะ อ๋อ จำได้แล้ว ครูตำรวจแดยังบอกอีกว่าควันบุหรี่ที่พ่นออกมาแต่ละครั้งเนี่ยมีสารพิษมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดเลยนะ
เจ็ดพันชนิดเลยเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขายังบอกว่าคนที่สูบบุหรี่จะเป็นหวัด แล้วก็มีปัญหากับการหายใจง่ายมากๆ แถมยังเป็นตัวการให้เกิดโรคหัวใจ โรคมะเร็งปอด มะเร็งช่องปาก คอ กระเพาะปัสสาวะ ไต โห อีกเยอะเลยล่ะ
แล้วที่สำคัญบุหรี่ยังส่งผลเสียต่อพัฒนาการของเด็กอย่างเรามากๆ ถ้าเราอยู่กับบุหรี่ตั้งแต่เด็กๆ ร่างกายเราอาจจะพัฒนาไม่ทันเพื่อนได้เลยล่ะ หรือบางทีเราอาจจะเป็นโรคร้ายก่อนวัยอันควรก็ได้
โห สูบบุหรี่นอกจากจะไม่เท่แล้ว ยังน่ากลัวสุดๆ ฉันจะไม่มีทางสูบบุหรี่แน่นอน สัญญาเลย
พวกเราก็สัญญาด้วย
พวกเราก็สัญญาด้วย
บอกสิบชิ้นสิบชิ้นที่ไหนล่ะ วันยี่สิบ
เย้ การบ้านเสร็จแล้ว พวกเรามาดูทีวีกันดีกว่า